ก็ถือว่าความคิดของเพิ่นนี่ดีมากเยี่ยมมากเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพลสัญจร อันนี้คุณยายเด้อค่ะนี่ คุณยายเพิ่นย่างแจกทานเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วจ้ะ <laughs> ลาวเป็นคนที่ใจบุญเนาะค่ะ ลาวแจกทานขนมได้ลงนะคะ กะคนแจกทานกันก็อยู่ข้างล่างก็หลายเนาะค่ะเนาะ ที่นี่ผู้เพิ่นขึ้นมาข้างบนนี่ก็หลายเนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างบนก็ได้หลายคือกันเนาะค่ะ นี่ได้เกือบเต็มจ้ะ สัญจรเนาะ ตันทุกตำบลทุกอำเภอเฮาเพิ่นก็ต้องจัดเพลเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องไปร่วมกิจกรรมเพลของเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้แม่นั่นก็มาจ้ะ สัญจรเนาะ ตันทุกตำบลทุกอำเภอเฮาเพิ่นก็ต้องจัดเพลเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องไปร่วมกิจกรรมเพลของเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้แม่นั่นก็มากะตาคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างบนก็ได้กินคือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปยืนแย่งผู้ใดนะคะ บ่ต้องไปยืนต่อแถวให้เมื่อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ขึ้นมาแจกทานเฮามีระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ กะตาคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างบนก็ได้กินคือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปยืนแย่งผู้ใดนะคะ บ่ต้องไปยืนต่อแถวให้เมื่อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ขึ้นมาแจกทานเฮามีระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ อันตำบลโคกตะเคียนเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็สาวน้อยสาวนักเรียนเนาะค่ะ เพิ่นมาเสิร์ฟน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ ย่างเสิร์ฟน้ำให้ผู้เฒ่าอยู่บนวัดเนาะค่ะเนาะ ผู้เนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้า เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้การไปเพลสัญจรเนาะค่ะเนาะ เป็นตำบลของเฮานะคะ ที่เพิ่นจัดเพลกันนะคะ วันนี้ถือว่าตำบลเพิ่นจัดขึ้นคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย การได้เนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้า เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ การได้รับของเพิ่นน่ะ สุดยอดเนาะค่ะเนาะ นี่คนมาหลายเต็มศาลาเนาะค่ะ ข้างล่างนี่ก็หลายแฮงเนาะค่ะ แต่แม่นั่นบ่ได้ลงไปถ่ายเนาะค่ะ แม่นั่นขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว ก็ถือว่าความคิดของเพิ่นนี่ดีมาก เยี่ยมมากเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพลสัญจร กะตาคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างบนก็ได้กินคือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปยืนแย่งผู้ใดนะคะ บ่ต้องไปยืนต่อแถวให้เมื่อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ขึ้นมาแจกทานเฮามีระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ ก็ถือว่าความคิดของเพิ่นนี่ดีมาก เยี่ยมมากเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพลสัญจร วันนี้ถือว่าตำบลเพิ่นจัดขึ้นคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย การได้รับของเพิ่นน่ะ สุดยอดเนาะค่ะเนาะ นี่คนมาหลายเต็มศาลาเนาะค่ะ ข้างล่างนี่ก็หลายแฮงเนาะค่ะ แต่แม่นั่นบ่ได้ลงไปถ่ายเนาะค่ะ แม่นั่นขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วก็สิบ่ได้ลงไปต่อแถวทานข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เพิ่นก็เลยคิดว่าต้องเอาไปแจกข้างบนเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าจั่งสิได้ทาน จั่งสิได้กินนะคะ นั่นแหละ ผมค่ะ สาธุโมทนาบุญนำลาวเนาะค่ะ ไปคุณยายเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นพากันย่างแจกทานอยู่เทิงวัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่ ถ้าผู้ใดอยู่บนวัดแล้วก็เนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้า เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นคลิปมาทำบุญเนาะค่ะ มาวัดเนาะค่ะเนาะ เพลสัญจรนะคะ ก็ถือว่าความคิดของเพิ่นนี่ดีมากเยี่ยมมากเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพลสัญจรค่ะ สาธุโมทนาบุญนำลาวเนาะค่ะ ไปคุณยายเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่นพากันย่างแจกทานอยู่เทิงวัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่ ถ้าผู้ใดอยู่บนวัดแล้วก็เนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้า เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้ลงไปต่อแถวทานข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เพิ่นก็เลยคิดว่าต้องเอาไปแจกข้างบนเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าจั่งสิได้ทาน จั่งสิได้กินนะคะ นั่นแหละเนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้า เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ อันตำบลโคกตะเคียนเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็สาวน้อยสาวนักเรียนเนาะค่ะ เพิ่นมาเสิร์ฟน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ ย่างเสิร์ฟน้ำให้ผู้เฒ่าอยู่บนวัดเนาะค่ะเนาะ ผู้กะต่าคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างบนก็ได้กินคือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปยืนแย่งผู้ใดนะคะ บ่ต้องไปยืนต่อแถวให้เมื่อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ขึ้นมาแจกทาน เฮามีระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ เนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้า เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ ผมค่ะ สาธุโมทนาบุญนำลาวเนาะค่ะ ไปคุณยายเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่นพากันย่างแจกทานอยู่เทิงวัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่ ถ้าผู้ใดอยู่บนวัดแล้วก็เนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้า เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ วันนี้ถืกว่าตำบลเพิ่นจัดขึ้นคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย การได้คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นคลิปมาทำบุญเนาะค่ะ มาวัดเนาะค่ะเนาะ เพลสัญจรนะคะ วันนี้ถืกว่าตำบลเพิ่นจัดขึ้นคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย การได้เนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้า เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ จ้ะ สัญจรเนาะ ตันทุกตำบลทุกอำเภอเฮาเพิ่นก็ต้องจัดเพลเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องไปร่วมกิจกรรมเพลของเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้แม่นั่นก็มา ก็ถือว่าความคิดของเพิ่นนี่ดีมาก เยี่ยมมากเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพลสัญจร อันตำบลโคกตะเคียนเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็สาวน้อยสาวนักเรียนเนาะค่ะ เพิ่นมาเสิร์ฟน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ ย่างเสิร์ฟน้ำให้ผู้เฒ่าอยู่บนวัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คุณยายเด้อค่ะ นี่คุณยายเพิ่นย่างแจกทานเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วจ้ะ <laughs> ลาวเป็นคนที่ใจบุญเนาะค่ะ ลาวแจกทานขนม ก็ถือว่าความคิดของเพิ่นนี่ดีมาก เยี่ยมมากเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพลสัญจร ผู้ที่เพิ่นบ่ได้ลงไปหาอยู่หากินเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นต้อนรับอย่างดีเนาะค่ะเนาะ ต้อนรับอย่างดีเนาะค่ะ วัดโคกตะเคียนของเฮาเนาะค่ะ เป็นวัดตำบลเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าความคิดของเพิ่นนี่ดีมากเยี่ยมมากเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพลสัญจร ผู้ที่เพิ่นบ่ได้ลงไปหาอยู่หากินเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นต้อนรับอย่างดีเนาะค่ะเนาะ ต้อนรับอย่างดีเนาะค่ะ วัดโคกตะเคียนของเฮาเนาะค่ะ เป็นวัดตำบลเลยเนาะค่ะเนาะ กะต่าคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างบนก็ได้กินคือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปยืนแย่งผู้ใดนะคะ บ่ต้องไปยืนต่อแถวให้เมื่อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ขึ้นมาแจกทานเฮามีระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ การได้รับของเพิ่นน่ะ สุดยอดเนาะค่ะเนาะ นี่คนมาหลายเต็มศาลาเนาะค่ะ ข้างล่างนี่ก็หลายแฮงเนาะค่ะ แต่แม่นั่นบ่ได้ลงไปถ่ายเนาะค่ะ แม่นั่นขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว ก็ผู้ที่เพิ่นบ่ได้ลงไปหาอยู่หากินเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นต้อนรับอย่างดีเนาะค่ะเนาะ ต้อนรับอย่างดีเนาะค่ะ วัดโคกตะเคียนของเฮาเนาะค่ะ เป็นวัดตำบลเลยเนาะค่ะเนาะ ผมค่ะ สาธุโมทนาบุญนำลาวเนาะค่ะ ไปคุณยายเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นพากันย่างแจกทานอยู่เทิงวัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่ ถ้าผู้ใดอยู่บนวัดแล้วก็ อันตำบลโคกตะเคียนเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็สาวน้อยสาวนักเรียนเนาะค่ะ เพิ่นมาเสิร์ฟน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ ย่างเสิร์ฟน้ำให้ผู้เฒ่าอยู่บนวัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คุณยายเด้อค่ะ นี่คุณยายเพิ่นย่างแจกทานเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วจ้ะ <laughs> ลาวเป็นคนที่ใจบุญเนาะค่ะ ลาวแจกทานขนม อันตำบลโคกตะเคียนเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็สาวน้อยสาวนักเรียนเนาะค่ะ เพิ่นมาเสิร์ฟน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ ย่างเสิร์ฟน้ำให้ผู้เฒ่าอยู่บนวัดเนาะค่ะเนาะ วันนี้ถืกว่าตำบลเพิ่นจัดขึ้นคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย การได้ อันนี้คุณยายเด้อค่ะ นี่คุณยายเพิ่นย่างแจกทานเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วจ้ะ <laughs> ลาวเป็นคนที่ใจบุญเนาะค่ะ ลาวแจกทานขนม อันนี้คุณยายเด้อค่ะ นี่คุณยายเพิ่นย่างแจกทานเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วจ้ะ <laughs> ลาวเป็นคนที่ใจบุญเนาะค่ะ ลาวแจกทานขนมเนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้ะ เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้การไปเพลสัญจรเนาะค่ะเนาะ เป็นตำบลของเฮานะคะ ที่เพิ่นจัดเพลกันนะคะ วันนี้ถืกว่าตำบลเพิ่นจัดขึ้นคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย การได้ค่ะ สาธุโมทนาบุญนำลาวเนาะค่ะ ไปคุณยายเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่นพากันย่างแจกทานอยู่เทิงวัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่ ถ้าผู้ใดอยู่บนวัดแล้วก็บ่ได้ลงนะคะ ก็คนแจกทานกันก็อยู่ข้างล่างก็หลายเนาะค่ะเนาะ ที่นี่ผู้เพิ่นขึ้นมาข้างบนนี่ก็หลายเนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างบนก็ได้หลายคือกันเนาะค่ะ นี่ได้เกือบเต็มค่ะ อันนี้คุณยายเด้อค่ะ นี่คุณยายเพิ่นย่างแจกทานเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วจ้ะ <laughs> ลาวเป็นคนที่ใจบุญเนาะค่ะ ลาวแจกทานขนม ผู้ที่เพิ่นบ่ได้ลงไปหาอยู่หากินเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นต้อนรับอย่างดีเนาะค่ะเนาะ ต้อนรับอย่างดีเนาะค่ะ วัดโคกตะเคียนของเฮาเนาะค่ะ เป็นวัดตำบลเลยเนาะค่ะเนาะ อันตำบลโคกตะเคียนเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็สาวน้อยสาวนักเรียนเนาะค่ะ เพิ่นมาเสิร์ฟน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ ย่างเสิร์ฟน้ำให้ผู้เฒ่าอยู่บนวัดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นคลิปมาทำบุญเนาะค่ะ มาวัดเนาะค่ะเนาะ เพลสัญจรนะคะ ก็ถือว่าความคิดของเพิ่นนี่ดีมากเยี่ยมมากเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพลสัญจร อันตำบลโคกตะเคียนเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็สาวน้อยสาวนักเรียนเนาะค่ะ เพิ่นมาเสิร์ฟน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ ย่างเสิร์ฟน้ำให้ผู้เฒ่าอยู่บนวัดเนาะค่ะเนาะ ผู้จ้ะ สัญจรเนาะ ตันทุกตำบลทุกอำเภอเฮาเพิ่นก็ต้องจัดเพลเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องไปร่วมกิจกรรมเพลของเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้แม่นั่นก็มาค่ะ สาธุโมทนาบุญนำลาวเนาะค่ะ ไปคุณยายเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่นพากันย่างแจกทานอยู่เทิงวัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่ ถ้าผู้ใดอยู่บนวัดแล้วก็เนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้คือเป็นวัดของตำบลเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถูกวัดของตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ตำบลโคกตะเคียนเด้อจ้ะ เว้าบ่ทันจบเนาะค่ะเนาะ จ้ะ สัญจ